The Sun Academy TSA ขอเสนอภาพวาดตัวอย่าง หกสิบเก้า ภาพจากภาพวาดเพื่อโครงการลำดับที่ หนึ่ง Hotel Resort in Maldives Style A หนึ่ง สำหรับโรงแรม ห้า ดาวลอยน้ำที่หรูหราสไตล์ Maldives ที่ทันสมัย เป็นภาพที่อธิบายทางแก้ปัญหาน้ำท่วม ให้แก่โรงแรมหรือรีสอร์ทสไตล์ Maldives ในมหาสมุทรอินเดีย ที่มีปัญหาเรื้อรังเช่น น้ำทะเลสูงขึ้นเรื่อยๆจนตัวอาคารบนน้ำกำลังจมลงปัญหาสึนามิ ปัญหาโจรสลัดปัญหาฝนตกหนักในช่วงมรสุม ปัญหาต้องส่งส่วยให้ข้าราชการหรือมาเฟียและปัญหาสัตว์ร้ายทางทะเลเป็นต้น บัดนี้ภาพวาดที่ต้องการได้มีพร้อมแล้ว ที่จะนำเสนอผู้ลงทุนย่อยเพื่อเชิญชวนมาซื้อที่ดิน ที่จัดสรรเป็นเกาะเทียมบนแผ่นดิน ภายในหรือภายนอกโครงการ เอ็ม ไอ ที ในประเทศไทย เพื่อป้องกันน้ำท่วมอย่างถาวร และเชิญชวนลงทุนโรงแรม ห้า ดาวลอยน้ำหรูหราสไตล์ Maldives และทันสมัย ตามแบบของ Maldives ในมหาสมุทรอินเดียที่ไม่โดดเดี่ยวอีกต่อไปแล้ว ในโครงการ เอ็ม ไอ ที โดยองค์ประกอบที่สำคัญแสดงด้วยภาพดังนี้ ข้อ หนึ่ง โดยมีเกาะเทียมใหญ่สูง สิบ เมตร พร้อมแสดงขอบเกาะโดยมี สอง บ่อน้ำย่อย ข้อ สอง สำนักงานใหญ่ของโรงแรมตั้งอยู่บนพื้นดินบนเกาะใหญ่ ข้อ สาม มีร้านค้าบนแพลอยน้ำสไตล์ Maldives มีที่จอดเรือสำหรับบ้านสองชั้นลอยน้ำที่ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ สำนักงานลอยน้ำที่ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เรือใบในบ่อน้ำใหญ่ ข้อ สี่ มีอาคารผลิตกระแสไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ขนาดเล็กตั้งอยู่บนบนพื้นดินบนเกาะ หรือมีแผง floating โซลาร์เซลล์ที่ตั้งอยู่บนบ่อน้ำใหญ่ ซึ่งตั้งอยู่บนพื้นน้ำ ข้อ ห้า ที่หลังคาของห้องพักเป็นพื้นราบมีเหล็กกลมเพื่อกั้นและกันตกน้ำ เป็นที่สำหรับนอน หรือนั่งอาบแดด หรือนอนรับลม ข้อ หก มีทางเลือกในการจัดตั้งที่ยกเรือลิฟต์ไฮดรอลิก ที่ประตูกั้นน้ำที่ปิดอยู่ใช้ที่ยกเรือลิฟต์ไฮดรอลิก ที่เพื่อใช้ยกเรือขึ้นไปวางไว้ที่บ่อน้ำใหญ่หรือ ยกเรือลงจากบ่อน้ำใหญ่ไปวางที่บริเวณน้ำนอกเกาะ ทั้งนี้ที่ยกเรือลิฟต์ไฮดรอลิก และประตูกันน้ำจะตั้งอยู่บนพื้นดินตรงขอบเกาะ โดยต้องมีประตูน้ำใช้เพื่อกันน้ำท่วม และรักษาระดับน้ำจากภายนอกเกาะกับระดับน้ำบนเกาะเทียม ทั้งเพื่ออำนวยความสะดวกให้เรือบ้านโฮมโบ๊ทที่ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ เรือสำนักงานออฟฟิศโบ๊ทที่ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เรือใบสามารถแล่นมาจอดบนเกาะเทียมตามข้อหนึ่งได้ ข้อ เจ็ด มีถนนหรือสะพานจากแผ่นดินที่มีน้ำล้อมรอบเกาะเทียมใหญ่ โดยมีป้อมยามรักษาความปลอดภัย กั้นถนนเข้าและออกเกาะเทียมคนละด้านกันหรือ ตามทิศเหนือกับทิศใต้ของเกาะของขอบเกาะตามข้อหนึ่ง ข้อ แปด มีผู้คนเล่นน้ำบนชายหาดทรายของบ่อน้ำย่อยที่ตั้งอยู่ตามข้อหนึ่ง ข้อ เก้า ที่โรงแรม ห้า ดาวลอยน้ำหรูหราสไตล์ Maldives บนเกาะเทียมสามารถสร้างสิ่งปลูกสร้างใต้น้ำ โดยเป็นการลงทุนและสร้างปลอดภัยจากสงครามบนทางเลือกแก่ผู้ลงทุนย่อย ข้อ เก้าจุดหนึ่ง ทางเลือกเพื่อสร้างห้องกระจกอะคาริกหลบภัยใต้น้ำเป็นตัวอาคารอยู่ใต้น้ำ จะติดตั้งอยู่ที่ฐานในแนวลาดเอียงของเนินดินที่พ้นน้ำที่เป็นส่วนเป็นเกาะเทียมบนแผ่นดินสูง ห้าถึงสิบ เมตร เพื่อป้องกันน้ำท่วมอย่างถาวร ดังนั้นด้านบนของตัวอาคารกระจกจึงไม่มีสิ่งใดของอาคารบนบกหรือเนินดินมาปกคลุมห้องกระจกเลย นอกจากน้ำที่ฐานลาดเอียงของเนินดินเท่านั้น ข้อ เก้าจุดสอง ทางเลือกเพื่อสร้างศูนย์การค้าใต้น้ำหรือโรงแรมระดับ สาม ดาวใต้น้ำที่มีติดตั้งก่อสร้าง ในระดับเดียวกันกับห้องกระจกอะคาริกหลบภัยใต้น้ำตามข้อ เก้าจุดหนึ่ง ข้อ สิบ ห้องกระจกอะคาริกหลบภัยใต้น้ำ และโรงแรมระดับ สาม ดาวใต้น้ำสร้าง เป็นตัวอาคารมีขนาด มาตรฐานมีขนาดประมาณความกว้าง สิบห้า เมตร ยาว สิบแปด เมตร สูง สิบห้า เมตร ทำจากโครงเหล็กที่อาบน้ำยากันสนิมจากตู้คอนเทนเนอร์ขนาด สี่สิบ ฟุต เอช ซี ไอ คิว อันหนึ่งวิจารณ์กรุ๊ป วี จี ใช้เวลาในการออกแบบและประกอบโครง ทำกระจกทำระบบไฟฟ้า ทำระบบฟอกอากาศระบบสุขาภิบาล และทดสอบทุกระบบ ไม่รวมการทำเฟอร์นิเจอร์ ใช้เวลาในการออกแบบและประกอบโครงและอื่นๆนั้น หากเป็นห้องกระจกอะคาริกหลบภัยใต้น้ำใช้เวลาไม่เกิน สอง เดือน ส่วนโรงแรมระดับ สาม ดาวใต้น้ำใช้เวลาไม่เกิน สาม เดือน และไม่รวมเวลาการสร้างเกาะเทียม ข้อ สิบเอ็ด ตามการวิจัยและทดลองบริเวณใต้น้ำที่ความลึกมากกว่า เจ็ด เมตร จะสามารถปลอดภัยจากรังสีนิวเคลียร์และการโจมตีจากเครื่องบินหรือโดรนทางอากาศ ดังแสดงบนเว็บไซต์ ขอขอบคุณในการรับชมครับ จากผมดุลยวัฒน์พุทธคยา ซี อี โอ ของ TSA และ วี จี ครับ